สวัสดีค่ะเพื่อนๆและชาว YouTube ทุกท่านนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม อันนี้เป็น โอ้ ตัว เอลค์ นะคะ ไม่ใช่น้องกวางนะคะ สี่ตัวเลยนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ตื่นเต้นจังเลยค่ะ น้องเข้ามาใกล้มากเลยนะคะ เดี๋ยวแจงซูมให้ดูนะคะไฟคุณจอนไฟ ห้าตัวนะคะ ไม่ใช่สี่ตัวนะคะ อุ้ยดีใจมากเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณที่มาหาวันนี้นะคะ ไม่เจอกันนานเลย ตัว เอลค์ นะคะ เพื่อนๆจ๋า เนี่ยนะคะ ไม่ใช่น้องกวางนะคะ ไม่เจอกันนาน คิดถึงจังเลย เสียงเป็ดนะคะ นะคะ นั่นอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนั้นเห็นเฉพาะหลังนะคะ พี่ๆเพื่อนจ๋าแจงตื่นเต้นมากๆค่ะ อืม สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ยลูก หนูเอาแครอทไหมคะ แจงกลัวว่าถ้าแจงเอาแครอทไปให้น้องๆนะคะ น้องๆเขาจะวิ่งหนีนะสิคะ เพราะว่า นานๆจะเจอทีนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาจะมาหาบ่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ แต่น้องกวางมาบ่อยค่ะ น้องกวางมาบ่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแจงขึ้นไปบนระเบียงนะคะ แล้วถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆเห็นชัดๆนะคะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแจงขอย้ายมุมก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ว่า แจงไม่น่ามาตรงระเบียงเลยค่ะ น้องเขากลัวเลย เดี๋ยวแจงกลับไปข้างในดีกว่านะคะ ขอโทษนะ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษแม่ ขอโทษ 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 sorry sorry ขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปแล้ว